สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะสรุปสินค้าครับที่ผมเคยสั่งมาแกะกล่องรีวิวครับนั่นก็คือบอนหูช้างแบบด่างครับเป็นด่างเหลืองครับที่ผมสั่งมาจำนวน4ลูกด้วยกันครับ ว่าสินค้าที่ผมเคยสั่งมาครั้งที่แล้วที่เป็นไข่มานะครับตอนนี้แตกมาเป็นต้นครับแล้วคุณภาพสินค้าตรงปกหรือจกตาเพราะผมบอกแล้วว่าไข่มันเช็คไม่ได้ว่าเป็นบอนหูช้างแท้หรือไม่แท้ด่างหรือไม่ด่างมันจะมาสรุปทีหลังครับว่าของเขาด่างหรือไม่ด่างเพราะเขาเองเขาการันตีครับว่าถ้าเกิดไข่บอน4ลูกนี้ ไม่ด่างไม่งอกเขายินดีเคลมครับณตอนนี้ครับมันงอกมาแล้วครับแล้วเขาบอกว่าเขาประกันคือใบที่3ครับถ้าเกิดไม่ด่างเขาเคลมไม่ใหม่ครับณตอนนี้ครับก็จะมี5ใบ แล้วก็มี4ใบแล้วครับ ผมก็ส่งข้อมูลให้เขาดูเรื่อยๆตามข้อมูลที่ขึ้นด้านข้างนะครับ อัปเดตให้ดูตลอดครับว่าสินค้าที่ผมซื้อเขามาเป็นยังไงบ้างครับและตอนนี้สินค้าเป็นยังไงบ้างครับสรุปครับสุดท้ายผมก็ส่งข้อความไปทั้งคลิปทั้งทุกอย่าง เพื่อจะรอฟังคำตอบเขาว่าณตอนนี้ของเขาไม่ด่างแล้วเขาจะทำยังไง ซึ่งก็ไม่มีคำตอบกลับมาครับ ผมก็เคยบอกแล้วฮะว่าสินค้าทุกครั้งที่ผมสั่งมาไม่ว่าจะเป็นเจ้าคุณหรือเจ้าไหนก็ตามครับผมจะต้องมีการสรุปอัปเดตทีหลังครับว่าของคุณตรงปกหรือเปล่าผมก็ส่งข้อความไปนะครับ เพื่อไปบอกเขาครับว่าสินค้าณตอนนี้ มันไม่ด่างนะครับ แล้วเขาจะทำไงต่อถ้าเกิดเขาเคลม ผมก็จะต้องแจ้งในคลิปนี้ว่าโอเคเดี๋ยวเจ้าของเคลมให้นะครับณตอนนี้เขาก็ไม่ตอบครับแล้วข้อสำคัญเหมือนกับบล็อกผมเลยครับ เพราะผมส่งข้อความไม่ได้นะครับ ซึ่งไม่เป็นไรครับเมื่อคุณไม่ซื่อสัตย์เมื่อคุณ เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เอาจริงฮะเป็นมิจฉาชีพผมก็สรุปแบบนั้นครับก็คือเจ้าของสินค้าก็คือเจ้านี้ครับ กับคลิปที่ผมแกะกล่องสินค้ารีวิวครั้งที่แล้วเป็นอย่างนี้ฮะลองดูรายละเอียดครับว่าสินค้าได้พูดอะไรบ้างแล้วข้อสำคัญว่าผมได้ชมอะไรบ้างเจ้าของสินค้าคือเจ้านี้ครับ ก็เขามีหลายราคาครับผมก็เลยสั่งมาที่2แถม2ครับก็คือรวมเป็น299 บาทก็คือ4ลูกนะครับ ก็จะมีข้อมูลที่ได้พูดคุยและสนทนาสอบถามในเรื่องของไข่บอนหูช้างด่างนะครับหรือหูช้างด่างครับว่ามันเป็นยังไงครับซึ่งก็เขาก็ได้ตอบมาตามข้อมูลที่ขึ้นด้านข้างครับ โอเคนะครับสินค้าที่ผมสั่งมาของเจ้านี้ครับราคามันอาจจะไม่สูงครับแต่ ที่ผมชอบคือเขามีการการันตีสินค้าครับว่าของเขา งอก 100% กับ2ของเขาด่างครับเขาถึงขึ้นข้อความไว้ด้านข้างครับ ได้ส่งข้อความให้ผมครับก็คือเป็นการ การันตีสินค้าครับว่าถ้าเกิดหรือพูดง่ายว่ารับประกันสินค้าครับว่าถ้าเกิดกรณีที่ไข่ที่ผมได้มา4ลูกนี้ครับ ไม่แตกมาเป็นยอดหรือไม่แตกมาเป็นใบครับเขายินดีที่จะเคลมภายใน30วันครับหรือพูดง่ายว่าส่งชุดใหม่ให้ผม4ลูกครับ แต่ถ้าเกิดกรณีที่ ไข่ชุดนี้ครับมันเกิดการแตกยอดมาแล้วแตกใบมาใบที่1ยังเขียวอยู่ใบที่2ยังเขียวอยู่แล้วใบที่3เขาจะดูที่ใบที่3ครับถ้าเกิดยังเขียวอยู่แล้วไม่ด่าง เขายินดีที่จะส่งไข่ชุดใหม่มาแทนไข่ชุดนี้ครับก็คือถ้าเกิดสมมุติว่า4ต้น ด่างอยู่ต้นเดียวอีก3ต้นเขาจะส่งไข่มาแทน ในกรณีที่มันไม่ด่างครับ ยอดเรียบร้อยนะครับรากเต็มเลยครับ เพอร์ไลท์อัดเต็มในส่วนของกระปุกครับอันนี้ครับคือผมให้คุณภาพสินค้าครับก็คือ ผ่านครับ ซึ่งส่วนตรงปกหรือไม่จกตามารอลุ้นในส่วนของใบครับว่าใบที่3มันด่างเมื่อผมบอกว่าสุดท้ายผมก็ต้องสรุปสินค้าว่ามันตรงปกหรือจกตาวันนี้ผมก็เลยนำสินค้าที่ได้แกะกล่องแล้วจนเจริญเติบโตมาเป็นต้นแล้วฮะมาอัปเดตแล้วก็มาในส่วนของการ สรุปผลว่าของคุณตรงปกหรือจกตาครับเดี๋ยวไงผมจับกล้องมาดูทีละต้นดีกว่าครับว่าสินค้าเขาเป็นไงครับ นี่นะครับก็เป็นสินค้าที่เขารับประกันอยู่3ใบนะครับตอนนี้4ใบครับเห็นไหมครับ ดูเองแล้วกันครับว่ามีด่างไหมครับ นะฮะไม่มีด่างเลยครับต้นแรกนะครับ ซึ่งอันนี้มีทั้งหมด5ใบครับ นะฮะ ไม่มีด่างเลยอันนี้เปิดนะครับไม่ใช่ด่างนะครับ นะฮะ อันนี้ ก็ใบที่5นะครับก็ไม่ด่างครับ นี่คือต้นที่2นะครับก็ให้ดูครับ ว่าผมไม่ได้ พูดเวอร์เกินไปหรืออยากจะได้ของเคมนะครับซึ่งถ้าเกิดผมด่างผมจะเอามาใหม่ทำไมครับก็คืออย่างน้อยผมก็ได้แล้วครับแต่ณตอนนี้มันไม่ด่างจริงๆครับเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงอันนี้กระถางที่3ครับ อันนี้4ใบครับ นี่ฮะก็ไม่มีด่างนะครับ กระถางสุดท้ายครับ กระถางที่4นะครับ เห็นไหมครับไม่มีนะครับ มีแค่รอยเปิดแค่นั้นเองครับที่ผมรดน้ำนะครับ นี่ฮะก็เป็น4กระถางครับที่ผมได้ทำการ สั่งสินค้ามารีวิวแบบไข่นะครับแล้วผลสุดท้าย เขียวทุกต้นเลยครับ เขาประกัน3ใบนะครับตอนนี้มีทั้ง5ใบและ4ใบแล้วครับก็ยังเขียวอยู่ครับ ก็สรุปว่าสินค้าของเจ้านี้ครับก็คือนี่ฮะ คนรักธรรมชาติครับ เป็นสินค้าที่ไม่ตรงปกจกตาครับ คือถ้าเกิดคุณเป็นเจ้าของสินค้าจริง แล้วถ้าเกิดคุณเห็นคลิปนี้แล้ว แล้วคุณอยากจะแสดงความรับผิดชอบยังไงติดต่อผมมาได้ครับแล้วจะส่งเคมาหาผมใหม่ผมก็จะแก้ตัวให้ใหม่ครับก็คือผมก็จะถ่ายทำใหม่ให้เห็นนะครับแต่ณตอนนี้ผมสรุปแค่คลิปที่ผมสั่งมาครั้งแรกเท่านั้นเองครับ ส่วนที่เหลือคุณซื่อสัตย์จริงคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่สุจริตจริงคุณก็อยู่ในสังคมคนรักต้นไม้ต่อไปได้ครับเพราะผมบอกแล้วว่าคือผมคือตัวแทนผู้บริโภคผมคือตะแกรงนะฮะในการล่อนเอาสิ่งดีๆไว้ในสังคมคนรักต้นไม้ณวันนี้ ผมเจอว่าคุณไม่ซื่อสัตย์ ว่าคุณมีการบล็อกผมหรือหนีผม ผมก็พูดตรงๆฮะในสิ่งที่ผมเจอณวันนี้ครับก็คือคนที่ดูช่องนี้คลิปนี้จะเป็นคนตัดสินใจครับ ก็สำหรับเพื่อนๆครับใครที่ดูคอนเทนต์นี้แล้วชื่นชอบนะครับยังไงลองเข้าไปกดติดตามได้ที่ช่องสตูดิโอพอเพียงครับจากนั้นครับมันจะขึ้นมาเป็นลูกกระดิ่งให้กดลูกกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนครับ แล้วเพื่อนๆ ก็จะได้เข้าไปเป็นสมาชิกกับทางครอบครัวสตูดิโอพอเพียงครับรวมถึงเพื่อนๆอยากจะดูคลิปอื่นๆก็สามารถเข้าไปดูในช่องได้ครับมันจะมีคลิปที่ผมอัปเดตสินค้าหรือคลิปในส่วนของการรีวิวสินค้าหรือคลิปในส่วนของการคิดค้นทดลองเกี่ยวกับการเกษตรครับก็เป็นข้อมูลที่อยากให้เพื่อนๆได้ประโยชน์มากที่สุดครับช่องนี้ผมทำมาเพื่อหวังให้ผู้บริโภคได้ประโยชน์มากที่สุดครับก็คือยังไงผมก็เป็นตัวแทนครับถึงใส่ไอ้โม่งนะครับเพราะกลัวโดนจะตีหัวครับก็สำหรับใครที่ดูคอนเทนต์ที่ผมนำเสนอว่ามีประโยชน์แล้วอยากให้กำลังใจผมในการคิดค้นหรือทดลองหรือแม้แต่ในการสั่งสินค้ามารีวิวโดยการที่ใช้เงินส่วนตัวในการสั่งมาก็คือให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ครับแล้วกดแชร์บอกต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรดี้ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ